ข้อยคือไปคอมเมนต์น้าติดเคนบ่ได้เนาะ สวัสดีค่ะ 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เกิดอิหยังขึ้นคือไปไลฟ์สดเข้าไปคอมเมนต์บ่ได้ ได้แต่ต้องอัพซื่อๆ มันเกิดอิหยังขึ้น เป็นตาโดนแล้วเด้ ข้อยละเข้าไปไลฟ์เจ้าบ่ได้ น้าติดเคนเป็นอิหยังเนาะ นี่ข้อยไปคอมเมนต์ก็บ่ได้ แต่ว่าไปต้องอัพให้ได้อยู่ แต่ว่าข้อยเข้าไปคอมเมนต์บ่ได้ มันไปเกิดอิหยังขึ้น ไปคอมเมนต์บ่ได้เลย สวัสดีค่ะ 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ไปคอมเมนต์เพิ่นบ่ได้เนาะ เกิดอิหยังขึ้น ไปคอมเมนต์บ่ได้ เขาบอกให้ไปล้างห้องน้ำ บ่ทันได้ไปอยู่ สิเข้าไปถูเฮือนก็ปิดประตูอ้อมซ้อมไว้ ว่าสิเข้าไปถูเฮือนล้างห้องน้ำให้นาย ยังบ่ทันได้ไปอยู่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย คือยังนั่นบ่ได้เนาะ เป็นจั่งซี้ ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง 2 ล้านดวงใจ ขอบคุณ 1 ล้านดวงใจ นี่ FC ไปทางไหนเบิดน้อเนาะ ซุเทื่อมาเทื่อละ 10 ละ 20 ไปทางไหนเบิดน้อ FC ข้อยเนาะ FC ข้อยไปไสน้อ ไปไสน้อ มิดจีรี พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ 4 ล้านดวงใจ ซุเทื่อมาให้เทื่อละ 10 เทื่อละ 20 วันนี้ไปทางไหนเบิดน้อ FC เกิดการมองเห็น บ่ได้เปิดการมองเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เปิดการมองเห็น ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจ 2 ล้าน 3 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง บ้านหลังนี้งามคัก งามคักแท้แท้ ตอบคอมเมนต์ สวัสดีค่ะ 4 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 4 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เป็นกำลังแรงใจให้เทื่อละสอง เทื่อละสาม เทื่อละสี่ก็ยังดี ยังไคอยู่ ยังมีคนแวะเวียนมาให้เทื่อละสอง ละสาม ละสี่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ขาด บ่ขาดสาย พอได้มีกำลังใจเฮ็ดยูทูบ สองสามคนก็เป็นกำลังใจให้ เทวดานางฟ้า